สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับเมื่อนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่กับเซียนเงียบนะครับมาติดตามตัวเลขเซียนเงียบฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งเมื่อนี้ก็มีที่เด็ดนะครับเซียนเงียบก็บอกว่าตัวเลขเปลี่ยนทั้งหมดนะครับซึ่งที่เปลี่ยนในลักษณะใดเปลี่ยนเป็นตัวใดนะครับคลิปนี้มีคำตอบ อ่าสำหรับข้อหวยข้อเบอร์เฮานะครับก็สิได้แนวทางตัวเลขจากเซียนเงียบไปนะครับเดี๋ยวเฮาก็มาติดตาม อ่ากันเบิ่งว่าพอเซียนเงียบ สำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับที่ให้ตัวใดสีเน้นตัวใดซึ่งมื้อนี้ก็ มีตัวเน้นอ่า มีตัวเด็ดให้ฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี แล้วนะครับ จังไดก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นำแน่เด้อครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากช่องน้อยๆไว้นำพ่อพี่น้องแน่อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากช็อตเด็ดๆบ่ว่าสิเป็นสำนักใดก็แล้วแต่อ่าที่เลขเด่นเลขดังมานี่แอดก็สิไปนำเสนอนะครับอ่านำไปทายแล้วก็เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้รู้ข่าวสารด้านตัวเลขทุกคู่ทุกคนเอาเบาๆหลายใหญ่ห้างครับพอเซียนเงียบนั่งถ่ายแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะเออก็มาฟังจากปากพอเซียนเงียบกันชัดๆโลดครับวางงวดวันที่อ่าสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้าอ่าเพิ่นสิให้ตัวใดครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับตามแอดมาครับเอาบัดนี้เว้ารวดว่าที่ไปที่มาเป็นจังไดเป็นหยังคือได้เปลี่ยนตัวลงตัวเลขเว้าสู่
เรื่องเปลี่ยนตัวเลขมันมันเป็นเลข มันบ่อยู่ใน ในข้อมูลเนาะ
ที่ที่แรกเป็นจังไดก่อนใช้ใช้มีมีหน้าที่แรกบ่มีหน้าที่แรกที่เฮาปล่อยไปโอ้นี่บ่ แม่นบ่
โมเมนต์ดิโมเมนต์ดิ
ไปเบิ่งดูล่ะ
ไอ้นอนหนาแรก
บ่ไอ้ที่ได้เปรียบเทียบกันว่าเฮาเปลี่ยนตัวใดออกไปจังซี่นะ
เขียนเป็นลาย
นี่เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวนี้
พุ่น
เอานี่มาว่างลงกันเลยตัว เอา
นี่นี่
แม่นบ่นี่พอ
แม่น
เออมันมี
นี่เดี๋ยววิ่งเจ็ดเออ
เดี๋ยวมันไม่มีสามหนึ่งบ่
ไปเบิ่งนะ
นี่ตัวนั้นละพ่อ
มันตัวใดสิพี่
นานี่แหละถึงแล้วพ่อนานี่แหละ
ตัวนี้บ่
เอฟ ซี สิได้รู้ว่าเฮาเปลี่ยนตัวใดออกเปลี่ยนตัวใดเข้าจังซี่นะ
แม่นานี่ นานี่
ตัวเมื่อเรียกไหม
จ้ามือแรกกันนานะ
นี่นี่สามสามหนึ่ง
มีสามหนึ่งบ่
นี่นี่นี่
อืม
สามหกสามศูนย์สามเจ็ดสามหนึ่ง
อันนี้ละถึกแล้วนี่ จ้านี่นี่
อืม
นี่นี่นี่เนาะ
จ้า
มาคำนวณใหม่
โอ้มันคำนวณไหมอันนั้นมันจ่อพวกนั้นกันเลขออกเขาก็ว่ากันโลดเนาะ
เออแล้ว เออ มาคำนวณใหม่เลยตัดนี่ออกตัดนี่ออกนี่
อืม ตัดเลขติดแปดทั้งเบิดออก
ติดหอดหาตัดออกเบิดมาเอาเอามา
โอ้ติดห้าติดแปดเอาออกเลย
หนึ่งมูนี่
แต่ให้ว่าเลขชุดเก้าโล
หนึ่งมูนี่ มูนี่
เหลือสามเจ็ด
เอาออกเบิดเด้
เลขชุดเก้าโลเบิดบ่พอ
เหลือสาม
อย่างอยู่นี่
โอ้ยังอยู่ยังอยู่สามหกกับสามเจ็ดนั่นบ่
ครับตัวนี้
เลขวิ่งยังคงทีบ่บัดนี้
คงที
โอ้นี่เอาชุดเก่าเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
สุดเก่าได้นี่
อืมชุดเก่า
วันนี้เมื่อแปดสภาพไม่มัน
อืมเอาแปลสภาพบัดนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลขใหม่
ตัดตัดหาตัดแปดทิมเลยเนาะครับเนาะ
ตัดเทียมตัดตอนหนึ่งเจ็ด
อืม
ตัดหนึ่งพร้อม
หนึ่ง
ตัดห้าตัดแปดตัดหนึ่งทีม เอา
นี่บ้านนี่
เอาบัดนี้วันนี้บัดนี้
นี่มาเฮ็ดเบิ่งแล้วนี่ เลขมันมี สิบแปดคู่บัดสิตัดออกเบิดนี่
ทั้งเบิดเลขชุดเต็มมีสิบแปดคู่แม่นบ่
สิบแปดคู่เนี่ย
เดี๋ยวข่อยถ่ายใกล้ๆนี่นั่นอืม
นี่
อันนี้เลขชุดเต็มของพ่อเซียนเงียบเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
วันนี้
ฮะ
เดี๋ยวเรียกว่ามักเราออกตัดออกเบิดแล้วเลี้ยท่อนนี้เลยนี่
คำว่าบ่มักเจ้าของบ่มักคือว่ามันไปขัดแย้งกับทฤษฎีใด
มันบ่ออกกันแล้วแล้วมันมันเป็นเลขดับเนี่ย
โอ้มันไปขัดแย้งกับทฤษฎีเลขดับ
จังเวียงเกียรติเนี่ย มันมีเกียรติอย่างนี้มันก็มีเท่านี้นี่ นี่ สามเกียรติสองเกียรติเท่านี้ดิ
ครับผม
แต่ว่าตัวร่องมันนำกันกับหกก็เลยมีสามหกนำ
โอ
เนี่ย
้
ถ้ามันสิติดศูนย์มันก็มีอยู่เนี่ยมันมีศูนย์สามศูนย์สองแต่ว่าตัดออกให้เหลือศูนย์สาม
ครับ ศูนย์สองมามา
บ่มาตัวมัน
มันติดบ่มัก
<laughs> มันมา เอากับตัวนี้เลยนี่
โอ
มันเป็นเกี้ยร์สองเนาะ
โอ้มันเข้ากับเจ็ดสอง มันสิออกเจ็ดสองมันเป็นที่ละ
มันแน่แล้วเรียกตัวนี้ดังออกตัวนี้นี่ออกใกล้เคียง
ครับผม อืม
คือว่าเก้าสองออกเก้าหนึ่งเลยเที่ยน่ะเนาะ
ครับ
เจ็ดสามมันดังเหรอบ่พ่อ
ครับ
ดังแล้ว
เนี่ยตัวนี้ดังเลยดินี่
บ่อ๋อ
มามาบัดจากเอามาแต่ใจพวกนี้ออกก่อนมูแตะมือเลขออกพุ่นเนาะ
อืม
อืม
เซียนเงียบล่ะเป็นผมมาทายเซียนเงียบก็ได้เจ็ดสามเนาะให้ว่ามือเลขออกเขาทายเลยดิมือ
เออ
ครับ
นั้นนั่นวะมือเลขออกแล้วล้าง
ว่านี่เบิ่งในคลิปพระเจ้าแมนเบิดเนาะบัดนี้
ล้างเลขออก อืมบาดนี้มาน้ำกันเบิด โอ้มันมันสิออกเจ็ดสามมิลลิกับบ่จักแต่ว่าให้ระวังเจ็ดสองให้ดีๆเนาะ
ตัวใกล้เคียง
วันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ก็ออกใช้เรียกดังเนาะ
อืมครับ
เรียกกันนี่ออกใส่
ให้มันออกเจ็ดสองน่ะมันค่อยงาม
เนาะ
อืม
ออกตัวนี้ ได้เท่านี้เลยเลย นี่
มี มีดับบ่มีดับบนตัวใดดับล่างตัวใดบ่บัดนี้มีการเปลี่ยนแปลงใดบ่เลขดับบนดับล่าง
มูมีให้มันออกใส่กัน
โอ้โอ้วันนี้บ่มีดับบนดับล่าง
<laughs> มูมีบ่ดับ
โอ้บ่ดับบ่ดับ
แต่ว่าเรียกบ่มาคือหนึ่งห้าแปดเท่านี้
เลขบ่มา คือเลข
เรียกบ่มา
คือเลขดับสนิทบนล่าง
นอกจากตัว
ทั้งดับทั้งบนทั้งล่างบ่พอ
มัน ทั้งบนทั้งล่างตัวมันตามสูตรเนาะ
มีหนึ่งมีห้ามีแปดอันนี้ก็เว้าตามสูตรเด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่สามารถที่ฟัน
สูตรประจำวันมันบ่มีเนาะ
ธงได้เด้
สูตรประจำวันมันบ่มี
ครับ อ่ะ
มันมีสูตรประจำวันอยู่บ่เบิ่งละ
ชุดบนก็มีเจ็ดสามหกสามเจ็ดสองสามศูนย์
อันนี้ก็วิ่ง
กากบาทสามศูนย์ออกแค่หยังหั่นสัน
ตัวบ่มัก
โอ้ตัวบ่มักแต่ว่าแต่ว่าก็คงไว้อยู่เนาะ
<laughs> หมู่นี่ถ้ามันติดศูนย์มันก็ติดตัวนี้เลยนี่สองตัว
อืม หมายถึงว่า
ใจมักตัวนี้นี่ใจ
ครับ ตัวตัวมักคือมักเจ็ดสาม
นี่ มักเจ็ดสาม
อืม
ร่องขึ้นตัวนี้
คันเลขที่ติดศูนย์บนล่างสิมาสามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ตัวนี้
จังว่าเฮ็ดกากบาทไว้นะที่
เฮ็ดเฮ็ดไว้
อืม
แต่ว่าบ่ได้มักดอก แต่ว่าถ้ามันสิมาศูนย์ก็คือมันสิมาได้ซ้ำนี่
บ่ได้มัก ถ้ามันสิ
แม่นบ่ได้หมายถึงเอาทีม
เพราะว่ามันมีติดศูนย์อยู่เนี่ยเนี่ย
ครับบ่ได้หมายถึงเอาทีม
อืม
มันมีติดศูนย์อยู่เนี่ย
ครับ
เนี่ย มันมีติดศูนย์อยู่ด้วยเนี่ย
โอ้แต่ว่าเก่ามาแห้งขนาดเนาะ เจ็ดเก้าหกเก้า
แต่ว่าล่าง
เจ็ดหก
มักสองตัวนี้นี่
ล่างมักสองตัว มีเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าเท่านั้น
อันลุยตัวนี้เคยใส่ตัวนี้
มาทันที
เงารถนี่
ไว้หัวตัวนี้
อวยหัวรถ
<laughs>
เนี่ย
ครับ
วิ่งเกียร์มันต้องมาได้บ่พลาดดินี่
ครับผม
เรียกวิ่งล่างนี่
กัน จังได้กับมาแน่นอนในชุดเต็ม
ในสุดเต็ม
ในชุดเต็มถึง ถึงอ่าบ่เข้าชุดตัดกับมาแน่นอนในชุดเต็มแม่นบ่
มามา
นั่น
จะเบิ่งได้นี่
เอาเดี๋ยวจ้องชุดเต็มให้ เอฟ ซี เบิ่งสักก่อนจักหน่อยกัน
คือมาจานนึงเพิ่นเอาตัวนี้นี่
ครับ
เก้าสองเก้าสาม
อืม อันที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้าคือเลขชุดเต็มของพ่อเซียนเงียบ อ่าชุดตัดนี่ก็คือเจ็ดสามหกสามเจ็ดสอง สามศูนย์นี่คือชุดบนชุดล่างคือเจ็ดหกเจ็ดเก้าโอ้แล้วก็เจ็ดศูนย์แล้วก็หกเก้าอันนี้คือชุดตัดเรียบร้อยแล้ว ชุดวิเคราะห์แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ชุดเต็มนี่มาแน่นอนวันต่อไปเฮียชุดเต็มคือตัว วีละทั้งเบิดมีจักตัวพอชุดเต็ม
นี่มันหลายอยู่ครับสองศูนย์มันก็ ทั้งละเก้าเนาะ
ฮะนานาลาที่สี่ปอกปอกเงินมีจักตัวทั้งเบิด
ทั้งละเก้าสิบแปด
อืม
ตามสูตรแล้วบ่ใครพลาดเด้
ครับผม
แปดเก้างวด จังสิบ่เข้านี่
แปดเก้างวดข้อชิรุดงวดหนึ่ง
จังสิลด
น่าสนใจไว้เลขสูตรเต็มนี่เนาะเอาไปให้ว่าเขียนไว้แล้วเอาไปเช็คเป็นแนวทางได้สบายเลย
เอาไปลองเบิ่งเด้อเฮ็ดเบิ่ง ปีใดก็ยาคำนวณเบิ่งแล้วไล่เบิ่งแล้ว
ครับผม อืม
โอ้หลุดๆมันยังพลาดงวดหนึงเนาะซั่นดอก
หมายถึงว่าเลขชุดเต็มเนาะแต่ว่าแต่ว่าชุดตัดนี่ คือเฮาสิตัดสึกตัวบ่สึกตัวอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง
ถ้าเบิ่งมันสิเข้ากับเลข บ้านนี้บ่
บ้านใดล่ะพ่อ
บ้านที่ดังๆเนี่ย
โอ้บ้านที่ดังๆนี่ บ้านที่แปดงวดติดนี่บ่
แปดงวดติด
อืม พระท่านโทรมาหาไปพ่อ
บ่ทันได้
พระที่ว่าโทรมาน่ะ
บ่ทันได้
บ่ท่านใดเห็นบ่ยังบ่เห็นโทรมา
หาผู้ใดบ่สิไปนั่งเอาผู้ใดบ่ได้
อืมเป็นเลขนั่งบ่เพิ่นนั่งเอาแม่นบ่
ว่านั่งเอาดิว่ะ
โอ้ หมดวันนึงแต่กะกามอยู่เนาะแต่ว่าพูดถึงว่า เลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์เฮาก็ปล่อยตั้งแต่ตอนงวดพุ่นละว่าว่าพุ่นเลขไทเฮาก็ได้แม่นบ่
โอ้ยปล่อยก่อนพระเจ้าเนาะ
อืมเฮาปล่อยก่อนเขาเจ้าเป็นเลขคำนวณปล่อยก่อนเขาเจ้า
มีตัวนี้เรียก
อืมบัดนี้เขาเจ้าเพิ่น ก็มาปล่อยมันตรงกันนะนะก็บ่ได้ว่าเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาปล่อยบ่ได้ว่าดอกเพราะว่า
โอ้ เอาก้อนหมูเนาะ
มันตรงกัน
คือตัวนี้ก้อนหมูบ่นี่คือมาแถบนี้
เออ
นี่
สิว่างได้ติ
มีว่าจังไดนี่นี่จังซี่
ปล่อยตั้งแต่เลขออกแล้วพุ่นติ
นี่จังซี่
อือฮะ
นี่ระวังรถตัวนี้
ครับ
ก็มีเท่านี้แล้วเรียกก็ได้
เจ็ดสามเอ้าแล้วทั้งพี่มันอีหยังอีกจันน่ะเจ็ดสามห้าสามเจ็ดสองหกสามน่ะ
อันนี้มันคนละอย่างตัดทิ้งหมดแล้วนี่
โอ้ซุ่มนี่ตัดออก
นี่นี่
โอ้ทั้งหน้านี่เนาะ อืมอ่ะ
นี่นี่
ก็ชัดเจนเนาะพอเนาะ เอาบัดนี้ก็จีน สรุปให้ เอฟ ซี ฟังเท่าแล้ววันนี้อันนี้ก็เป็นเลขพ่อเซียนเงียบเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากวิเคราะห์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเรียบร้อยอ่า หลังจากพัฒนาเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่า มื้อนี้คือวันที่เท่าไหร่นี่
วันที่เก้า
เก้าครับเก้า
ที่เก้า
วันที่เก้าเฮามาทายนี่ก็คือวันเลขออกก็เลขออกเรียบร้อยแล้วเฮามาทายเลยเนาะ
แม่น
อ่าอันนั้นก็อาจสิยังบ่ชัดเจนปานใด
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้คือวิเคราะห์แล้วเรียบร้อย
ครับ
อ่าวิเคราะห์มีตัวดับตัวเด่นตัวอีหยังหลายๆสูตรที่เอาไปผสมผสานกันเรียบร้อยแล้ว อ่านี่มื้อนี้ก็คือ ตัวนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่ว่าคือเอาจังซี่เลย
บ่มี เบิดตัวนี้บัดนี้
เบิดเท่านี้
<laughs> เบิดตัวนี้ก็มาสูตรอื่นมาว่า
โอ้นั่นเห็นบ่อันนี้คือ
บ่อื่นเด้
คือสูตรฟันแล้ววันต่อไป
เนี่ยเอาสูตรประจำนี่ละ
อืม อืมอ่ะ กลางวันวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้าเลขพอเซียนเงียบอ่า อ่า หลังจากวิเคราะห์เสร็จสับเรียบร้อยอีหยังทั้งเบิดทั้งมวลแล้วนะครับก็ได้ตัวเลขมาอยู่บนสี่ชุดล่างสี่ชุดคือสุงวดอันหลับไหม อืม ก็มีเจ็ดสามเจ็ดสองหก สามหกเอ่อศูนย์สามในชุดบนนะครับได้วิ่งสาม แต่ว่าตัวเด่นไปเด่นอยู่ที่เจ็ดสามกับเจ็ดสอง อืมในชุดบน ส่วนชุดล่างนะครับก็ให้มาหกเจ็ดเจ็ดเก้า หกเก้าเจ็ดศูนย์เน้นไปที่ หกเจ็ดกับเจ็ดเก้าอ่าล่างวิ่งเจ็ดนะครับเดินเจ็ดเลขที่ไม่มาด้วยกันก็คือมีหนึ่งมีห้ามีแปดครับ อืม เอา ก็ลองเบิ่งแต่ว่าเลขเพิ่นเข้ามาหลายงวดติดเลยเด้เขาเลี่ยงๆกันมาหลายงวดติดแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี่สิเข้าอีกบ่
เพราะเรียกผิดจะเรียกมันเนาะ ได้ศูนย์เก้าครับยังไปเขียน้เก้าศูนย์อยู่ดิเนี่ย
โอ ยศูนย์เก้าเนาะ อืม ได้ศูนย์เก้าเนาะนี่เก่ง
เนี่ยได้ศูนย์เก้าบ่เดียวแจกเสียกเอาไปออกเก้าศูนย์เนาะ
อืม แม่นแล้วว่าซั่นดอกเลข
เนี่ยเฮ็ดไว้แต่ที่แรกพุ่น
เชียดเงียบออกแล้วบัดนี้มา ผมว่า
ป้อมเลยคักได้เนาะ
ครับ
รถไปแดงแล้วเนาะมันว่า
ป้อมมันก็ป้อมบ่ได้ ความหมายก็ได้ลังเทียม
แม่นแล้วมันเสียหกเกียรติพุ่น
อืม มันมาหลายหม่องมันก็เป๋ไปลังเทียก็ได้ความรู้สึกคนเฮาเนาะ
หน้าขี้หน่อยมันจะใส่บ่
ครับ
ช่างเสียมันกับเขาเนาะ
ครับ
ช่างเสียมันกับพวกเขา
มันก็มีแน่ล่ะมีปนมีเปกันไปแน่ ลังเทียมันเข้าลังเทียบ่เข้ามันก็โอ้ยสิมาเข้าสุงวัดอยู่ได้ติเนาะ
ตายท่านเลยเจ้
อยู่เฮียนบ่ได้แล้วเนาะ
โมบาย
แต่ว่าให้มันเข้าส่วนหลายนี่ถือว่าดีแล้วนี่
อืม
ตั้งแต่ถือต่อกันมานี่จังหวัดเหรอฮะ เลขพอเซียนเงียบงวดนี้งวดที่สี่ป่ะ
บ่บ่หลายดอกแต่ว่ามันผิดอยู่มันผิดตัดดอกอยู่ละ
บ่บ่แม่นว่าเพิ่นแต่มันถือมานี่
สามงวดติด
ลัง แต่แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่ใครพลาดเด้
นี่เพียงอยากแพ้คงหวัดอยู่เนาะ
อืมเลขวิ่งช่วงวัด นะเอาค่ะวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี